สวัสดีเจ้าเงื้อเจ้า รักบ้านเกิดสาวเหนือนะเจ้า วันนี้ฝนตกเจ้าใส่ชุดกันฝนมาเนาะ วันนี้เงื้อจะมาเก็บเห็ดแก๊นเจ้า เห็ดแก๊นคนเหนือ คนเหนือฮ้องว่าเห็ดแก๊นนะเจ้า แล้วก็เออตางภาคกลางนี่คือจะเป็นเห็ดคองแคงนะเจ้า ดอกมันเล็กๆนะมันจะออกตามขอนไม้แต่ที่มันผุๆแล้วนะเจ้า วันนี้เงื้อมีเห็ดแก๊นอยู่เจ้ามันออกเองตามธรรมชาติเลย เดี๋ยวเงื้อจะพาไปเก็บเห็ดแก๊นนะเจ้าไปเงื้อไปเลยเจ้าไปเลย ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเก็บเห็ดแก๊นนะเจ้า มันจะออกอยู่ตรงที่เดี๋ยวก่อนนะ มันตอนนี้เงื้อเดินมาที่ในสวนยางเจ้า เป็นสวนยางของเงื้อเองนะเจ้า แต่ว่ามันจะมีเห็ดแก๊นออกอยู่ตรงขอนไม้ ออกเองนะเจ้า ออกเองตามธรรมชาติเลยเจ้า บ่ได้บ่ได้ไปเพาะนะเจ้า เห็ดที่มันออกเองตามธรรมชาตินี่เขาว่ามันจะลำกว่าแต่ที่เราเอาไปเพาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะเจ้าหน้าตาของเห็ดแก๊นว่ามันเป็นจะใด อ้าวถึงแล้วเจ้าเห็ดแก๊น มาถึงขอนเห็ดแล้วเจ้า นี่เจ้า นี่คือเขาฮ้องว่าเห็ดแก๊นเจ้า เนี่ยกำลังออก อืม ดอกกำลังเหมาะเลยเจ้า มันจะดอกมันจะใบใหญ่นะเจ้า ดอกเห็ดแก๊น จะดอกน้อย มันจะออกตามขอนไม้ นี่เจ้า เดี๋ยวเขาจะไปเก็บนะเจ้า จะเอาไปเนี่ยจะได้กินนี่ เดี๋ยวต้องดูหมกำหนึ่งเจ้า อาจจะเอาไปตำตำกินก็ได้นะเจ้า หรือว่าจะเอาไปพัดใส่ยอดฟักทองนะเจ้า ได้หมด นี่เจ้าเห็ดแก๊น ดอกแบบนี้เจ้าดอกมันน้อยๆเนาะ หรือว่าเปิ้นเรียกเห็นแบบนึงคือเห็ดคองแคงนะเจ้าที่ภาคกลางเปิ้นฮ้อง เดี๋ยวเราจะเก็บไปหมดเลยเจ้า ไอ้คดข้างกลางมันนั่นน่ะ นี่เจ้าเห็ดแก๊นที่เราเก็บมาเรียบร้อยแล้วเจ้า เดี๋ยวแมลงนี่จะเอาไปมก เขาฮ้องว่ามก หรือว่าอาจจะตำแต่ยังบ่ฮู้เทื่อนะเจ้าว่าจะได้เห็ดอะหยัง ได้แล้วเจ้าเห็ดแก๊นงามๆกับมากับสายฝนเจ้า <laughs> เย็นชื่นฉ่ำไป อันอันนี้คือเห็ดแก๊นที่เราไปเก็บมานะเจ้า แล้วก็จะเอามาแยกกับข้าวเนาะ ก็จะมีตำใส่เครื่องเจ้าใส่พริกใส่ จะไคร้ใส่เกลือลงไปนะเจ้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปหมกนะเจ้า เราจะตักใส่ใบตองไปหมกเนาะ นี่เจ้า ตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังรอหมกเห็ดแก๊นอยู่นะเจ้า เดี๋ยวจะได้ ถ้ามันสุกแล้วก็จะได้เปิดออกมาพอเนาะว่าหน้าตาเห็ดแก๊นมันเป็นจะใดนะเจ้า นิ่งๆนิ่งๆ เอาไปย่างเตาไฟเจ้า เนี่ยแบบนี้มันจะหอมขนาดเลยนะเจ้าหอมใบตอง รอสักกำนะเจ้า ได้แล้วเจ้าหมกเห็ดหอมๆหมกเห็ดแก๊นโอ้โหดูควันออก ตอนนี้กลิ่นหอม แตะจมูกขนาดเลยเจ้า โอ้โห นี่ เห็ดหายากนะเจ้าของหายาก นานๆมีครั้งเจ้า ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเจ้า เห็ดแก๊นหรือว่าเห็ดแครงหรือเห็ดของแข็งเอาแล้วแต่จะฮ้องนะเจ้า แต่บ่ฮู้ว่าภาคอื่นๆมีก็เจ้า แต่ตามภาคเหนือนี่มีนะเจ้า เจ้าเดี๋ยวเราจะลองมาชิมดู เห็ดแก๊นนะเจ้า แบบว่า ชิม เห็ดแก๊นพอสักกำเนาะ เอาแค่คำเล็กๆพอนะเจ้าเอาไว้ให้คนอื่นเขากินพองเนาะแบบ มันหอมนะเจ้าเวลามันมกใบตองแล้วแบบมันจะหอมกลิ่นใบตองแล้วก็จะมีกลิ่นตะไคร้กลิ่นใบมะกรูด ลอยขึ้นมาแล้วเจ้า วิธีทำก็บ่ยากเจ้าเพียงแค่ใส่ตะไคร้ใส่เกลือลงไปใส่พริกลงไปนะเจ้าโขกๆๆแล้วก็เอามาคลุกกับเห็ดแก๊นนะเจ้านี่ แล้วก็เอาไปมกกับใบตองนะเจ้า อืม อร่อยค่ะ มันเป็นเห็ดแบบ มันเหนียวๆ อืม มันเป็นอาหารพื้นบ้านนะเจ้าที่มันจะขึ้นตามขอนไม้ที่มันผุๆนะเจ้า ก็จะมีเห็ดแก๊นนี่ขึ้นมา นานๆจะมีออกมาครั้งเจ้าปีหนึ่งออกมาแค่ครั้งเดียวนะเจ้า สำหรับวันนี้ นี่โชว์ของกันหนึ่งอืม เห็ดแก๊นหอมหอมหอมมากๆลำตะแต๊เจ้า สำหรับวันนี้ง่ายๆจะลาแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ง่ายๆด้วยเจ้า บาย